ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวจารุณีพิมพ์เพ็งค่ะสอบจ.เขต 8 อำเภอเมือง เรียนท่านนายก ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านแล้วก็ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ในเขตพื้นที่ของดิฉัน มีถนนขาดอยู่1เส้นก็ต้องขอบคุณคณะผู้บริหารที่ส่งกองช่างลงไปสำรวจพื้นที่นะคะเบื้องต้น ทางกองช่างแล้วก็ทางผู้นำในท้องที่ได้ข้อสรุปคุยกัน เกี่ยวกับการแก้ปัญหาหน้างานแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ค่ะท่านประธานยังติดที่งบประมาณค่าน้ำมัน เรายังไม่มีค่าน้ำมันค่ะซึ่งคุยกับทางคณะทำงานหรือกองช่าง ทางกองช่างได้บอกว่ากว่าที่เราจะมีงบประมาณค่าน้ำมันลงไปก็ประมาณวันที่ 7 วันที่ 8 ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารออีก10 กว่าวัน ถนนเส้นนี้มันก็จะขาดเป็นบริเวณที่กว้างกว่านี้ แล้ว ทุ่งนานะคะของชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างนะคะมันจะเสียหายไปมากกว่านี้ และอีกอย่างหนึ่งประชาชนในพื้นที่ที่ใช้ถนนเส้นนี้ต้องอ้อมไกลจริงๆค่ะอ้อมจากตำบลหนองไฮไปเข้าเขตนิคมนะคะ จากเขตนิคมมันก็จะอ้อมมันเป็นทางอ้อมที่ไม่มีทางเบี่ยงเลยนะคะอย่างนี้ถ้ามีฝ่ายผู้บริหารมีงบประมาณที่สามารถช่วยเหลือเราได้เบื้องต้นก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าเราเดือดร้อนจุดนี้จริงๆส่วนเส้นอื่นก็คงจะเหมือนกับสมาชิกท่านอื่นที่ชำรุดเสียหายแต่เส้นอื่นเราก็ยังพอบรรเทาได้แต่เราขอความอนุเคราะห์งบประมาณเส้นนี้ให้เราก่อนกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอเรียนเชิญฝ่ายบริหารนะครับ
ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ขออนุญาตเรียน ท่านประธานในที่ประชุมว่า สิ่งที่เกิดขึ้น กับ พี่น้องประชาชน ผม มีทั้งสองอารมณ์คือ ทั้งดีใจและก็ เสียใจ คำว่าดีใจก็คือว่า ดีใจที่องค์กรของเราเนี่ยอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน เรื่อง มีความทุกข์ร้อนอะไร เขาคิดถึงท่าน คิดถึงสจ.คิดถึง อบจ.ซึ่งถือว่าเราประสบความสำเร็จในการทำงานมา 12 ปีที่ผ่านมา ในอดีตนั้นต้องยอมรับว่า อบจ.อาจจะไม่เป็นที่รู้จักของประชาชนด้วยซ้ำไป ดังนั้นนี่เป็นความรู้สึกที่ภาคภูมิใจ ที่ได้นำองค์กรของเราเข้าไปอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน บรรยากาศ อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งคือเป็นอารมณ์ที่ เสียใจที่ ประเทศไทยมันมีแต่อบจ.ประเทศอุดรเนี่ยมันมีแต่อบจ.หน่วยงานอื่นเนี่ย ไม่รู้ว่า ทำอะไรอยู่ มานั่งมานอนกินเงินเดือนอยู่เฉยๆหรือเปล่า อันนี้พูดแบบไม่ได้เกรงใครนะผมไม่ได้เกรงกลัวใครทั้งสิ้นนะในแผ่นดินเนี่ย พูดแบบนี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ ท่านสจ.นฤมลเนี่ยทราบดีท่านสจ.ในเขตพื้นที่ ท่านสจ.ยิ่งใหญ่ท่านสจ.สมชายท่านสจ.หลายๆท่านนะครับ ที่อยู่ใน ลำน้ำอยู่ในลุ่มน้ำห้วยหลวงเนี่ย เลื่อยลงไปถึงท่านสจ.พิชาติ ชมประยูรด้วย ถึงนู่นเลยถึงสจ.สรัญภพเลยปลายน้ำของอำเภอสร้างคอม คือปีที่แล้วนี่น้ำท่วมหนักมากหนักกว่านี้เพราะว่าฝนพายุมันเข้าหลายลูก แต่ปีนี้เนี่ยฝนตกต่อเนื่องมา ก็สลับกันสลับวันตกมาอยู่ประมาณ2 สัปดาห์ จริงๆความเป็นจริงมันก็ไม่น่าจะท่วม ขนาดนี้ตอนนี้แถวทุ่งแรกก็ถึงเอวแล้วนะครับ แถวหมูม่นแถวนี้แถวเชียงยืนแถวนากว้างเนี่ย แต่ด้วย ห้วยหลวงเขาปล่อยน้ำวันละ6 ล้านลูกบาศก์เมตร ปล่อยตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ เมื่อคืนนี่อยู่บ้านบางคนนอนหลับๆอยู่เนี่ยนะ นอนแช่น้ำครับเมื่อคืนนี้เอง แต่ว่าลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างเนี่ยมันเกิดจาก สภาพของฝน แต่มวลน้ำที่ปล่อยจากห้วยหลวง เมื่อวานกับเมื่อคืนนี้มันจะถึงประมาณ แถวๆเลย สำพร้าวไป นะครับ มวลน้ำที่ปล่อยจริงๆยังไม่ถึงสร้างคอมแต่ว่าสร้างคอมเนี่ยจะเป็นน้ำสะสมจากที่นั่น จากสองข้างทางสองข้างของลำห้วยหลวงมันไป แต่เราก็ได้ส่ง ถุงยังชีพไปตั้งแต่เมื่อวานไปให้ท่านนายอำเภอ ก็ ที่รัฐบาลมอบมาก็คือ300 ถุงนะครับท่านนายอำเภอก็คงจะมอบตั้งแต่เช้าไปแล้ววันนี้นะครับ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ปีที่แล้วน้ำท่วมลำน้ำห้วยหลวงหนักมาก พนังกั้นน้ำหรือคันคูสองข้างนี่ขาดถึง11จุด บางจุดเนี่ยรถดำเข้าไม่ได้เลย เราขนหินมาจาก น้ำโสมเพื่อที่จะ ไปเทเพื่อกันแล้วก็จะเอาหินลงเนี่ยลงเข้าไม่ได้ขนาดรถดำเข้าไม่ได้ หลังบ้านท่าตูมนะครับ ไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยลำน้ำห้วยหลวงไม่ใช่ของอบจนะครับ ไม่ใช่ในความรับผิดชอบอบจเลย แต่เรา พอน้ำ หายไปหน้าแล้ง แทนที่ชลประทานเขาจะมา ส่งเครื่องจักรหรือใช้งบประมาณลงมาปิด ที่มันขาดอยู่11จุด แต่เปล่าเลยครับ อบจ.อุดรทั้งสิ้น เข้าไปทำการปิด ที่มันขาดจุดที่มันขาดอยู่ทั้ง11จุด จนจบจนทั้งเกือบถึงสำพร้าว มันไม่ใช่ หน้าที่โดยตรงแต่ว่าผู้นำหมู่บ้านผู้นำท้องถิ่นต่างๆเนี่ย เขาไม่ได้ไปหา ชลประทานจังหวัดเลย เขาเดินมาหาอบจ.ทั้งหมด เราก็ ต้องเห็นแก่พี่น้องพวกเราเราก็ส่งเครื่องจักรเข้าไปทำ เราก็ดึงเครื่องจักรออกจากการทำถนนต่างๆนะ ออกมาบางที ท่านทั้งหลาย ที่เราจัดคิวไว้ ชุดซ่อมถนนลาดยางไอ้ชุดซ่อมถนนลูกรังเนี่ย เขตละ15 วันเนี่ย บางเขตไม่ได้เข้าเลย ปีที่ผ่านมาเนี่ย หน้าแล้งที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเราพะวง เรื่องน้ำจะท่วม พื้นที่มันขาดน้ำจะทะลักเข้าสู่ไร่นาประชาชน ปีนี้เราทำไป11จุดเนี่ย มันดินใหม่นะครับพยายามอัดแน่นที่สุดแล้ว มันก็ยังขาดอีกจุดหนึ่ง ก็ยังดีว่า10จุดยังอยู่นะครับจากขาด11จุดปีที่แล้ว ปีนี้ขาดไปอีกจุดหนึ่ง หน่วยงานอื่นเนี่ยทั้งๆที่เขามีเป็นหน่วยงานที่ รับผิดชอบโดยตรง เป็นลำน้ำที่อยู่ความรับผิดชอบเขา เขายังไม่ดูดำดูดี เขานั่งเฉยเลย เขาทำงานเขาก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมเขาไม่ทำงานเขาก็รับเงินเดือนเท่าเดิมบางทีได้2ขั้นเลยซ้ำไป อันนี้เป็นความเบื่อหน่ายเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบอารมณ์ผมเท่าไหร่นะ ผมถึงบอกว่าเอาละ ในชีวิตนี้เนี่ยผมอยากเป็นอะไร วันที่19 ธันวาคมปีนี้ผมหมดวาระผมเรียนทุกท่านแล้วว่าผม จะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งสิ่งที่อยากเป็นครับ ไม่ได้เป็นสวก็เป็นไม่ได้หรอก เป็นอะไรก็เป็นไม่ได้หรอกตอนเนี้ย อยากไปเป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำแห่งชาติครับ อยากไปเป็นบอร์ดน้ำแห่งชาติ1 ใน 15 คนของประเทศ ผมถามว่าภาคใต้เนี่ยให้น้ำท่วมภาคใต้ได้ไง ภาคใต้มันเหมือนแขนยื่นออกไปแบบนี้ น้ำทะเลสองข้าง น้ำหิมะละลายหรือน้ำอะไรจากทั้งโลกมันไหลลงทะเลไม่มีเต็มอยู่ครับไหลลงมหาสมุทร แล้วทำไมไม่ทำให้มันเป็นก้างปลาไหลลงทะเลในภาคใต้มันจะไปยื่น พื้นที่ใหญ่ขนาดเท่าภาคอีสานกว้างๆเหมือนอีสานเหมือนภาคเหนือได้ไง ทำไมปล่อยให้น้ำท่วมภาคใต้ได้ แล้วลุ่มน้ำต่างๆในภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยเราจับเชื่อมลุ่มน้ำเข้าหากัน แล้วทำไอ้ที่มัน ปัญหาอยู่เดี๋ยวก็คือว่า หน้าแล้งไม่มีน้ำ หน้าฝนน้ำท่วม เพราะอะไร บางลุ่มน้ำไม่มีน้ำ บางลุ่มน้ำน้ำเต็ม ไหลไปหากันไม่ได้ ถ้าเราไม่เชื่อมลุ่มน้ำ นะครับ แล้วก็อ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ยเหมือนท่านสจ.นฤมลพูดเนี่ย ลำน้ำห้วยหลวงมันตื้นเขินหมดแล้วครับ มันเป็นลำน้ำใหญ่เป็นหน้าที่ชลประทาน พอพูดกับเขาเขาบอกไม่มีงบ ผมว่ายุบชลประทานยุบกรมชลประทานดีกว่าผมว่าอย่ามีเลยดีกว่า เอาเงินมาให้อบจเนี่ย แต่ละปีประมาณ 40,000 50,000 ล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรปีหนึ่งปีหนึ่งอ่ะ เอามาให้อบจทำดีกว่า ยุบซะ อธิบดีรองอธิบดีเงินเดือนคนละเป็นแสนนี่จะได้ไม่ต้องไปจ่าย นะครับเดี๋ยวให้ผมพ้นตำแหน่งแล้วผมจะไป ลุยไอ้พวกนี้ให้ดู นะครับ อยากไปเป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำจะไปขอเป็นอย่างนี้เขาจะให้เป็นไหม ผมจะทำให้ดูผมเนี่ยเป็นคณะกรรมการ เรียกว่าเป็นสสอีสานเพื่อการพัฒนาไปดูลุ่มน้ำทั้งภาคอีสานรู้หมดว่าเส้นไหนไปยังไงต้นน้ำอะไรอยู่ที่ไหนรู้หมด ลำน้ำมูลน้ำชีน้ำเซบกเซบายห้วยหลวงลำพะเนียงมันเชื่อมลงตรงไหนลงอ่างอะไรผมรู้หมดนะครับ แต่ไม่มีโอกาส ดังนั้นเป็นความขมขื่นมากเลยที่ปล่อยให้พวกเราผจญชะตากรรมร่วมกับพี่น้องประชาชนแต่เพียงลำพัง หน่วยงานหลักๆที่เขาควรจะทำนี่เขาไม่ทำ ผมถามว่าคุณมีหน้าที่ชลประทานนี่คุณมีหน้าที่ปล่อยน้ำอย่างเดียวเหรอ ปล่อยน้ำมาท่วมชาวบ้านอย่างเดียวเหรอคุณไม่รับผิดชอบต่อประชาชนอะไรเลยเหรอ พวกเราต้องมาเหนื่อยลำบากเนี่ยเดี๋ยวปลายทางก็คือต้องแจกถุงยังชีพ ก็ขอให้ทุกท่านที่มีพื้นที่น้ำท่วมให้สำรวจความเสียหายร่วมกับท่าน นายกท้องถิ่นต่างๆแล้วก็ส่งเรื่องให้กับ ท่านนายอำเภอนะครับให้ท่านนายอำเภอทำเรื่องมาเพื่อที่จะขอถุงยังชีพจากเรารัฐบาลส่ง ผ่านมา กับทาง ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนหนึ่งนะครับ ก็ได้ลง ท่านสสบางท่านก็ได้ลงไปมอบให้ประชาชนบ้างแล้ว ทีนี้ถ้า ตำบลใดหมู่บ้านใดที่ยังไม่ได้รับถุงยังชีพที่มีความเดือดร้อน ก็ให้ทำให้ท้องถิ่นนะครับซึ่งเราท่านตามหน้าที่แล้วท่านสจ.เพียงแต่ชี้เป้า นะครับแล้วก็ให้ ท่านนายกท้องถิ่นเราเนี่ยทำเรื่อง ในอำเภอก็รีบไม่นานนะครับวันเดียวท่านในอำเภอก็ส่งมาละ เราจะได้เตรียมถุงยังชีพ ให้ พวกเราไปช่วยกันมอบให้กับพี่น้องประชาชนกระจายช่วยกันเพราะว่าปีนี้พายุมันเข้าหนึ่งลูกแล้วก็จริงแต่ว่าเป็นพายุที่ฝนตกค่อนข้างหนัก แล้วก็อย่าวางใจกรมอุตุนิยมวิทยาได้บอกว่าจะมีพายุอีกลูกหนึ่ง จะเข้านะครับในต้นเดือนตุลาคม ซึ่งจากนั้นก็จะหมดแล้วนะครับซึ่งปีที่แล้วนี่4ลูกหนักมากครับปีนี้2ลูกนี่ก็ มันก็ ไม่หนักก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาปล่อยน้ำมาท่วมนาพวกเรา ตอนนี้ชาวบ้านก็ น้ำท่วมนา <coughs> ไป 7-8 วันก็เริ่มเน่าเริ่มตาย เรื่องพันธุ์ข้าวนะครับให้ ทางท้องถิ่นทำหนังสือถึง ผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ให้มีข้อสั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือ กรมการข้าวนะครับกรมการข้าวเนี่ยซึ่งสำนักงานเขาอยู่ตรงใกล้ๆบ้านนิคมเชียงพินนะครับ ตรงนี้เขาจะมีพันธุ์ข้าวเพื่อไว้สำหรับ มอบให้หน่วยงานราชการแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งอบจ.ไม่สามารถจัดหาพันธุ์ข้าวแจกจ่ายพี่น้องประชาชนได้นะครับ แล้วก็เรื่องถนน ต่างๆที่ขาดเราก็พยายามผมดูลายของท่านสมาชิกสภาอบจ.ทุกท่านนะครับ อันไหนที่ถนนขาดหรือใกล้ขาดก็ส่งเครื่องจักรส่งช่างเราเข้าไปทุกพื้นที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกุดจับไม่ว่าจะเป็นเขต8นะครับแล้วก็ท่านสจ.บัญชากลุ่มภาวปีอะไรพวกนี้ก็ส่งเข้าไปแต่สิ่งที่ คาใจนิดนึงก็คือท่านผอ.กองช่างไป คุยกับเจ้าหน้าที่ของเราว่า ไปบอกว่าน้ำมันจะมีวันที่7ที่8เนี่ยมันไม่ใช่น้ำมันมีทุกวันนะครับอยู่ที่ปั๊มนะครับ มีทุกวันไม่ใช่ว่าจะมีวันที่7ที่8แล้วพี่น้องประชาชนคนอื่นเขาจะเติมน้ำมันยังไงเขาจะวิ่งรถยังไงครับ บอกว่าจะมีน้ำมันวันที่7ที่8มันไม่ใช่เราไปเติมได้ทุกวันครับ เอาบินจากผอ.แล้วก็เอาบินก็ไปเติมได้เลยแล้วก็เข้าไปทำได้เลยนะครับจะไปรอวันที่7ที่8ทำไมล่ะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมไปตอบท่าน ผู้นำท้องถิ่นกับทางท่านสจ.จารุณีแบบนั้นวันนี้วันที่26นะครับ แล้ว7 8มัน10กว่าวันนะครับนี่ถนนขาดจะให้ต้องรอน้ำมันอีก10วันอย่างนั้นมันไม่ใช่นะ หัวหน้าฝ่ายเครื่องจักรกล ก็อย่าให้เจ้าหน้าที่เราไปตอบท่านสจ.อย่างนั้น แล้วก็ เรื่องถนน ตำบลเพนดงผักเทียม เส้นนี้เราก็ได้สั่งทางกองช่างเข้าไปแล้วทีนี้ก็พอจะเข้าทีไร ก็ฝนตกมาเพราะฝนตกช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต่อเนื่องมา ก็พูดตรงนี้เลยท่านผอ.กองช่างก็อยู่ ก็รีบเข้าไปดำเนินการซะนะครับแต่ว่าในช่วงไหนน้ำท่วมก็เว้นไปก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากัน คือยังไงหนึ่งหน้าฝนนะครับในระหว่างฝนตกมันซ่อมไม่ได้ คือพวกยางมะตอยกับน้ำเนี่ยมันถ้าเราไม่ทำเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ทำในระหว่างฝนตกเนี่ยเละหมดครับมันก็รถวิ่งสองสามคันก็กระเด็นออกหมดมันทำไม่ได้มันฝนนี่เป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับก็พยายามที่จะ บูรณาการ กับหน่วยงาน ต่างๆในท้องถิ่นพวกเรา แล้วก็ท่าน สมาชิกสภาอบจ.ก็ชี้จุดชี้เป้ามาอย่างที่เราได้แจ้งมาบางท่านก็ส่ง ตรงไปที่ท่านผอ.กองช่างผอ.กองช่างก็จะขออนุมัติทางไลน์ ผมก็จะสั่งทางไลน์ไปได้เลยเพราะมันการสั่งทางโซเชียลเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นว่านายกต้องสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรตามมีเอกสารลงวันที่เรียกรับไม่ต้องครับ ส่งทางโซเชียลก็มีกฎหมายรองรับ ดังนั้นที่เร็วที่สุดคือสั่งทางโซเชียล วันเสาร์อาทิตย์ท่านผอ.กองช่างกับผมก็ นะครับท่านปลัดท่านผอ.กองช่างเนี่ยกับผมเนี่ยก็ไม่เคยปิดโทรศัพท์และไม่เคยนั้น จะอ่านไลน์กันอยู่ตลอด ดูไลน์ตลอดแล้วก็จะสั่งเสาร์อาทิตย์ก็สั่งก็บอกว่าวันจันทร์นี้เข้าน้องๆวันนี้ไม่อยู่ วันจันทร์ก็เข้าดำเนินการให้นะครับ ต้องขออภัยเรื่องน้ำท่วมก็ต้องยอมรับว่า มันเกินกำลังอบจ.จริงๆเราต้องแก้ไขปลายเหตุ ก็คือเข้าช่วยซ่อมแซม ถนนหนทางแล้วก็ผนังกั้นน้ำภายหลัง แล้วก็อีกเรื่องก็คือจะจัดหาถุงยังชีพเข้าไปเยียวยาจิตใจพี่น้องประชาชนนะครับแต่ถ้าเป็นแก้ปัญหาแบบถาวรจริงๆนั้นนะต้องหน่วยงานหลักๆจะต้องเข้าไปดำเนินการ ทีนี้ ทุกวันนี้มีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำ แห่งชาติหรือสนทช.เนี่ย ก็ได้ วางแผน ประชุม แก้ไขปัญหาลุ่มน้ำประมาณปีเสนองบประมาณมา 200,000 กว่าล้าน แต่ว่าดูแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ตอบโจทย์ อย่างกรณีลำน้ำห้วยหลวงตื้นเขินเนี่ย ถ้าคุณไม่ขุดลอกแล้วมันเก็บน้ำรับน้ำได้น้อยมันก็ท่วมได้นาชาวบ้าน เอาอ่างเก็บน้ำห้วยบางพวนที่บ้านสะคุตำบลหนองหัวคูเนี่ย หัวงานมันอยู่ที่ บ้านพระธาตุบางพวน หนองคาย มันกินพื้นที่ 4,000 กว่าไร่ ด้านหนึ่งไปชนอำเภอท่าบ่อ ด้านหนึ่งก็มาชนอำเภอบ้านผือมาชนถึงตำบลหนองหัวคู 4,000 กว่าไร่ แล้วฝนตกมาเนี่ยมีน้ำอยู่ 1,000 ไร่ แต่หน้าแล้งเหลือน้ำอยู่100 ไร่ จาก 4,500 ไร่นอกนั้นก็เป็นที่เลี้ยงวัวของชาวบ้าน อย่างนี้ตอนสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์มาประชุมสัญจรวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 55 เนี่ยพวกผมเสนอ ให้ ชลประทาน ใช้งบประมาณไปขุดลอก ชลประทานก็ไปออกแบบ มา277 ล้าน วันนั้นเสนอเข้าครม.อนุมัติหลักการไปแล้ว หลังจากนั้นมาอีกไม่ประมาณปีกว่าก็ถูกปฏิวัติ โครงการนี้ก็จบไปก็ไม่มีใครดำเนินการต่อ277 ล้าน แล้วทราบไหมครับว่าลำน้ำห้วยโมงก็เช่นเดียวกันตื้นเขินหมดงอซ้ายงอขวา ท่วมอำเภอบ้านผือท่วมอำเภอท่าบ่อ กว่าจะลงแม่น้ำโขงได้ มันคดเคี้ยวเหมือนกันกับห้วยหลวง นะครับ ตื้นเขินมาก แล้วอีกอันนึงก็คือห้วยงาวเชื่อมจากน้ำ แม่น้ำโมงมาลงอ่างบางพวน 4,000 กว่าไร่เดี๋ยวนี้ไม่มีห้วยครับ ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ ในภาพถ่ายทางอากาศ 2498 เนี่ย ลำห้วยงาวเป็นลำน้ำที่เชื่อมจากลำห้วยโมง มาลงอ่างบางพวนเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มีครับชาวบ้านบุกรุกถมเป็นไร่นาออกโฉนดออกอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น แทนที่จะมีพื้นที่ รับน้ำใหญ่ๆนี่กลับไปเป็นตื้นเขินแล้วก็ห้วยห้วยก็ไม่มี อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับห้วยโมงก็ท่วมครับ เพราะว่าน้ำมันมาจาก ภูพานส่วนคูหา ซึ่งพื้นที่รับน้ำมันใหญ่มากนะครับแถวภูพระบาท ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้โครงการโขงเลยชีมูล ก็เอาแม่น้ำเลยเข้ามา ได้แล้วตอนนี้ท่าน search เข้าไปดูใน Google ได้ นะครับ โครงการเลยโขงเลยชีมูลเนี่ย เดิมสมัยท่านประจวบมันโขงชีมูลแต่โขงชีมูลเนี่ยเอาน้ำจากโพนพิสัยเข้ามาถึงสำพร้าวแล้วก็ ดันสูบน้ำไปถึงทะเลบัวแดง แล้วก็ไปลงกุมภวาปีแล้วไปลงลำน้ำปาวที่กาฬสินธุ์ แต่ณปัจจุบันเนี่ยจากที่พวกผมเคยพยายามเสนอว่าต้องเอาแม่น้ำเลยเข้ามา ให้แรงโน้มถ่วงไม่ต้องสูบ แรงโน้มถ่วงของโลกไหลลงมาตอนนี้เขาต่อทำคลองทำท่อมาถึงตำบลดงมะไฟอำเภอสุวรรณคูหาแล้ว รอจะเชื่อมต่อลำพะเนียง ลำพะเนียงไหลลงกลาง เทศบาลเมืองหนองบัวลำพูแล้วไหลลง อ่างไหลลงเขื่อนอุบลรัตน์ เป็นต้นน้ำลำพะเนียงนะครับ ต่อไปเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะต้องมีน้ำตลอดเพราะมีน้ำโขงมาเติม แล้วก็จะต่อลงมาแถวกุดจับหนองวัวซอต่อลงนี้แล้วก็ลงห้วยโมงบ้านผือ แถวนี้ก็จะไม่แรงแล้วแล้ว แถว ทะเลบัวแดงแถวเราไม่ต้องห่วงว่าน้ำจะไม่พอ แต่ถ้าโครงการนี้จบนะครับตอนนี้มันมาจ่ออยู่ที่ตำบลหนองบัวไฟมันยังไม่เดินต่อออกมา เนี่ยอย่างเงี้ยคน ผมคิดว่า หลายคนที่เป็นกรรมการน้ำที่นั่งอยู่ในบอร์ดที่กรุงเทพเนี่ยผมว่าไม่เคยออกจากกรุงเทพเลยด้วยซ้ำไปบางคนคุณจะรู้ได้ยังไงว่าลุ่มน้ำอะไรมันเป็นยังไงมีปัญหาอะไร ผมไม่ได้บอกผมคุยนะครับ ผมเป็นคนค่อนข้างรู้มาก เรื่องพวกนี้ ผมอยากไปเป็นจริงๆไปเป็นสวเขาไม่ให้เป็นเพราะว่าลูกกับภรรยาเป็นสสอยู่ ถ้ามีการเลือกตั้งสวก็ลงไม่ได้ นะครับ กลับมาเป็นนายกอบจก็ไม่มาแล้วเพราะอายุเยอะแล้วนะครับก็ปล่อยให้ คนหนุ่มสาวเข้ามาขับเคลื่อนงานต่อเพราะว่าร่างกายก็ไม่ดีแล้ว คือวันนี้อยากทำประโยชน์ให้ประชาชนให้ ประเทศชาติก็คืออยากไปเป็นบอร์ดสนทช.นะครับ อันนี้พูดตรงๆถ้าเป็น อย่างนั้นเนี่ยมันจะแก้ปัญหาทั้งระบบทำแกงเสือเต้นเนี่ย คนบอกว่าแกงเสือเต้นเนี่ยถ้าทำแล้วเนี่ย น้ำจะท่วมป่าสักทอง ที่มีความอุดมสมบูรณ์ 200,000 ไร่ไม่มีแล้วครับ ในประเทศนี้ในโลกนี้ไม่มีสักทองครับ มีแต่สักธรรมดา แต่ว่าต้นสักนี่แหละไปปลูกตรงไหนสมมติว่าไปปลูกตรงดินดำเนี่ยมันก็ไม่เหลือง ไปปลูกต้นดินไม่ดำไปปลูกดินแดงๆเนี่ยมันก็สีเหลืองอลามขึ้นมาสวยดี ก็เรียกว่าสักทองจริงๆไม่ใช่ไม่มีครับมีสักเดียวนั่นแหละ แต่ก็ไปเรียกสักทอง แล้วก็ประมาณไม่ถึง 200,000 ไร่ประมาณ 20,000 กว่าไร่ แล้วคนเข้าไปอยู่แถวนั้นน่ะทีหลังป่าประกาศเป็นป่าสงวนด้วยซ้ำไป ต้องขอบคุณจริงครับขอบคุณ ทุกๆท่านที่เป็นห่วงบรรยายพี่น้องประชาชน เราทำตามหน้าที่ของพวกเราอย่างสุดความสามารถแล้ว เราก็ดีใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย มีอะไรคิดถึงพวกเรา ถือว่าพวกเราประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่ ถึงแม้ว่าจะ แก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ได้ทุกเรื่อง แต่เรายังเป็นที่พึ่งของประชาชนยังอยู่ในใจของประชาชนได้ ผมว่าเรา ประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เราไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้ก็เพราะเรามีงบประมาณจำกัด เรามีอำนาจหน้าที่จำกัด หน่วยงานต่างๆนะน่าจะต้อง